โอ้ท่านอัสสชิ วันนี้ช่างเกิดความอัศจรรย์เหลือเกิน
ใช่แล้ว บรรดาพระสาวกพอทราบข่าวว่า พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่วัดพระเวฬุวัน ต่างก็เดินทางมาเฝ้าพระพุทธองค์กัน ถือว่าเกิดความอัศจรรย์ถึง4อย่างทีเดียวละ
วันจาตุรงคสันนิบาตนี้เป็นวันที่ถึงพร้อมด้วยองค์4ประการคือ 1. มีพระสาวกจำนวน 1,250 รูป มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย 2. พระสาวกเหล่านี้ล้วนแต่ได้รับการบวชจากพระพุทธองค์ 3. พระสาวกเหล่านี้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้น 4. วันนี้เป็นวันเพ็ญเดือนสามพระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์
วันนี้เป็นวันจตุรงคสันนิบาต เราจะแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่ภิกษุทั้งหลาย การไม่ทำความชั่วทั้งปวง การทำความดีให้ถึงพร้อม การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสนี้ เป็นหลักการของพระพุทธศาสนา